ในปัจจุบันกระจกได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการตกแต่งบ้านไปเสียแล้ว ไม่ว่าจะเป็นหน้าต่าง ประตู ผนังบ้าน หรือแม้แต่เฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ก็ล้วนมีกระจกเป็นส่วนประกอบ การทำความสะอาดส่วนใหญ่แล้ว เพื่อนๆหลายคนคงชินกับการใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ ควบคู่กับน้ำเปล่า หรือน้ำยาเช็ดกระจกต่างๆ ซึ่งทำให้กระจกนั้นใสสะอาดได้ง่ายขึ้น จริงๆวันนี้ Dr.D จะมาบอกว่าทำไม กระดาษหนังสือพิมพ์เช็ดกระจกจึงสะอาด หลักการทางวิทยาศาสตร์มีดังนี้ครับ เพื่อนๆครับ ในการผลิตกระดาษหนังสือพิมพ์นั้น ใช้การพิมพ์ด้วยหมึกที่มีส่วนประกอบของผงคาร์บอน ซึ่งมีคุณสมบัติเป็นผงละเอียด ไม่แข็งจนเกินไป มีความสามารถพิเศษดูดซับน้ำมัน และสารปนเปื้อนได้เป็นอย่างดี เมื่อเรานำกระดาษหนังสือพิมพ์มาใช้ทำความสะอาดกระจก ผงคาร์บอนก็จะช่วยชำระฝุ่นและสิ่งสกปรกออกไป โดยไม่ทำให้กระจกนั้นเป็นรอย และในน้ำหมึกยังมีสารเคมี และตัวทำละลายอื่นๆ ที่ช่วยทำให้ชำระสิ่งสกปรกออกไปได้ง่ายขึ้นอีกด้วยครับนอกจากนี้กระดาษหนังสือพิมพ์ไม่มีส่วนประกอบของแคลเซียมคาร์บอเนตหรือซิลิคอนไดออกไซด์ ซึ่งสารนี้ทำให้กระจกเกิดรอยขีดข่วนได้ สารประกอบพวกนี้ส่วนใหญ่จะอยู่ในกระดาษคุณภาพสูง ไม่ใช่กระดาษหนังสือพิมพ์ เวลาเช็ดจึงทำให้กระจกไม่เป็นรอย โดยหลังจากการทำความสะอาด หรือเช็ดกระจกด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์แล้ว ควรล้างมือให้สะอาดทุกครั้ง เพื่อป้องกันไม่ให้สารเคมีที่อยู่ในหมึกพิมพ์เข้าสู่ร่างกายได้นะครับ